สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan เนาะป้ามื้อนี้อากาศดีขนาดบรรยากาศบักอีดี ไปสวนยางมาไปห้าหน่อมา ได้หน่อน้อยนึงเอามาแกง ปุ่น
แกงซ้ำนั่นแหละพอดีกินแซ่บ
แกงเท่านี้พอดีแซ่บบ่
แม่นไล่ไล่แล้วมัน
เบิ่งแม่จันปิงอันนี้
แม่ปิ้งอันนี้ไฟมันจะแห้งเหมือนตอนมันลุกเพราะว่า
เออ มันคณะมันติดแล้วมันแห้งจริงเลยไฟเตาอันนี้นะ
มันฮ้อนไปเบิดบ่แม่นว่าโอ้ยตรงนี้เป็นมีไฟเรามาเสิร์ฟบ่แม่นเลยมันจะฮ้อน
เออ แกงนอเฮียเลยนี่ แกงนอเฮียสดๆเลย แซ่บๆพุ่นน่ะ ตำมังหุ่งแน่ต้นไปเอานั่นไป มะเขือคือเออมะเขือขายไปอยู่หลังบ้านเอามาตำใส่มังหุ่ง ต้นเอ้ย ไปเอามะเขือขายไว้บักล่าคำแพง
เรื่อย
กูเสียคลิปเดียว ถ่ายเบื้องล่างพร้อมกัน
ไอ้คลิปขายเบื้องล่างเดี๋ยวเด้อ
นางกองกับล่างก็เอาเสียมมาประกบกันเลย คุณนาถ่ายคลิปหนึ่งทำเอาลงเอาลงพร้อมกันเลย
โอ้เขาบอกเขา เอฟ ซี บอกเข้าใจหรอกว่าเว้าอันเดือนะ พยายามอยู่
ซับไซเติ้ลไทยซะอย่างนั้น
แม่งบ่เข้าใจเลย ผู้เบ้ากับบักลอกเบ้าบ่เข้าใจ อย่าบูลลี่
โอ้ลูกเลือกเลยแซ่บๆแม่
ให้บ่เข้าใจเลย ไอ้นี่ไปจีนวันแรกๆคำอธิบายอายไม่บ่เข้าใจ
โตดมแล้วบอกไอ้นี่มันดมได้ยินแล้วบ่เข้าใจแล้ว
ก็เลย
เอาเด้อ
แต่มันเว้าทุกเทื่อต้องมีคอยแปลนะ
แต่ไอ้นี่ฮะ
แปล
แต่โตนให้นี่ฟัง
วันนี้กินแกงนอเลยตัวย่อย
ฮะ
ไม่ได้กินแกงนอเด้
ข้างนอกวะ
เออไปเอายานางมาคั่นให้ค่อยได้ไหม เจ้าคั่นยานางแซ่บได้ตัว พวก เอฟ ซี ยังฮู้เลยว่าป้ายานางคุณอันนี้ต้องเป็นตัวย่อยคั้นให้เหรอไม่ฮู้
นั่นน่ะ
เออ
อ้าวเขามาขั้นซะน่ะ ขันย่อของเฮ็ดให้อยู่ นอกไส้เด้
ไปเว้าแท้
เอาแดง
บ่เป็นเด้อ
ฮะมือลูกแดง
<laughs> เว้าลิ้นซื่อ
มือลูกแดงมันได้มีจก
เจ้าขี้ยาง
ใช้พลังได้ลูก
เหมือน
เมื่อวานนี้ลูกกับหั่นอันนั้นมืดมือ
ขุดขุมอันนั้นนี่
อืม
คุดอันบางท่ออีก อันคู่
กินข้าวอันนี้แล้วอาบน้ำเดี๋ยวแล้วสิพาตัวย่อยไปเบิ่งอัน
มันบูดบ่วะนี่
สิพาตัวย่อยไปเบิ่งโรงเรียน เพราะว่าเดือนเดือนสิบสองหัน
จะบูด
สิมีแม่อันแม่อันเพิ่นมาจากออสเตรเลีย เพิ่นสิมาลิน Oulongxan ละเพิ่นอยากไปอัน เฮ็ดของอยู่ของกินซื้อเครื่องไปให้น้องน้อยนักเรียนหั้นนะแล้วเฮาเราว่าสิไปโรงเรียนนาไซก็เลยสิไปถามเพิ่นเบิ่งว่าโรงเรียนเพิ่นท่านมีนักเรียนจักคนอันเดออันเดอหั้นนะไปถามข้อมูลไว้ นาไซก็มองเข้าไปทางพระแอนหั่นเด้ ไปเขตนอกไป
เป็นคมๆวะ แย้มสีเขียววะ
เบิ่งมาแม่ซีมึงดู
กัดเรา
วะค่อยซิมกันได้ปะ
เดี๋ยวทางนี้บ่ทันกัด
มา
กัดบ่ทันบ่ทันกัด
อืม
เป็นจังได
คิว
เนาะ
บ่เป็นกินหมดคุณแล้ว
คือจะเป็นคุ้นล่ะแม่จัน
เอาทิม เอาทิมเอาทิม
ทิมทิมคิว
โอ้ไปให้อีอันนั้นกิน
บ่กินบ่กิน
ลูกกินบนกองนาดู
อย่า
เอาให้อีอันนางงามสักครู่นี่ไหมลูก
เดี๋ยวสิไปตัดผักเน่าก่อน
เอาบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่หม้อว่ะ
บ่
แกงนอกบัดนี้ น้ำยานางอันนี้มัน กระเตาะ ตอปลาแดก นี่
อืม
นี่
ห้าบริษัท ซี อี โอ เลย สวยแล้วยางก็ขายแล้วหิวเข้าหิวเข้าหิวเข้า
หิวข้าว
เอ้ยแม่จันเฮ็ดสุกละสุกกันหมู่เลยแม่จันถึกใจแฮงเตานี่
ถูกใจ
ปิ้งสุกไว
เอ อปิ้งก็สุกไวเพิ่นว่าแต่ละเทื่อนี่เฮ็ดแต่เตาเดียว
อันนั้นสุกแล้วค่อยปิ้งปิ้งแล้วจึงค่อยไปข้างหม้อได้โอ้ดีอะแท้ว่า
แม่นบ่ เดี๋ยวนี้ก็มีเตานี่สบายแม่นบ่บัดนี้
สบายท่านกับบุเปลือง
แม่นบ่
เออท่านนั่น ก้อนหนึงสั่งกำปั้นแล้วแม่มาผ้าผ้าแล้วต่อกันไปซื้อก็นี่
แม่นบ่
เออบ่ได้มีท่านไล่คือ
สุกปั๊บแม่นบ่
ถ้าแม่นตัวนั้นไหมท่านซ่องหอบ
อย่าไปอย่าไป เอาปลาแดกก่อนแป๊บนึง
ท่านซ่องหอบเสื้อกับบริเวณ
สู้กันกลัวแคบพวก
ขยายตัวขยายอาณาเขตตัว ตัวนี้เด้แม่จันบ่มีแผนวะนี่
หึ
นี่นะบ่มีแผนวะนี่
ว่าที่ชอบเม็ดทางเนาะ
หั่นละ
เอากับเพิ่นก็ยังเว้าเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าว่าอันเสียดายเด้สิไปตัดต้นมากอันนั้นทิ่มอันเดยวเพิ่นว่าสินะนะ
อืมต้นอันนี้ดู
มันบักใหญ่ๆล่ะมันบ่ไม่มันบ่มีทางเข้าเฮือนเด้ทุกคน
กะคันบ่ตัดก็ลีกๆก็อาจจะได้อยู่
ได้สไลด์ได้เข่งนั่นน่ะ
ตัดแต่งกิ่งตัวนี้ออก
เออได้นะ
ตัดแต่งกิ่งมะขามนี่ออกเพราะว่ามันก็เป็นห่มอยู่ แล้วก็เฮ็ดทางออกแคมพุ่นมันก็ได้อยู่คันเราบ่อยากตัดนะ
แต่ก็ยากอยู่เด้คันบ่ตัดคันบ่ตัดต้องได้เฮ็ดอันนี้
บ่บ่เราตัดแต่งกิ่งทางลุ่มมันออกมันก็สูงแล้ว
ลองเบิ่ง
บ่มีขี้เมาไปตำติบ่
เพราะว่า บ่มีทางเข้าเฮือนดิ
อืม
แท้จริงทางเข้าเฮือนทุกมื้อนี่มันเข้าเฮือนกับเจ้าเด้
แม่นเหรอ
แม่นเข้าทางกับเจ้า ปานอันทางเฮือนตัวย่อยนะทางส่วนตัวย่อยเลย
บ่ส่วนข่อยหยังข่อยจดซื้อเอาเบิดละ
โอ้โหก่อนสิได้เนาะ
อืม
ปานแดจังกึม
เจ็บหลังเจ็บเอวเบิดแล้วบ่
แม่น ปลาแดกเด้อ
อ้าปลาแดกตัวๆขนาดไป
เฮ็ดเอง
แซ่บๆแล้วอูเด้อมื้อนี้นอซอดหรือนอเหี้ย
เนาะเฮียโดยเฉพาะบ่มีซอสปน
คักบัดนี้นี่นะ นอเหี้ยมันสิเป็นหวานๆทุกคนมันสิออกหวานๆอันถ้าเป็นนอนอซอดมันก็มันก็แซ่บไปแนวนึงเนาะแม่จันเนาะ
แซ่บคือกัน
แซ่บไปแนวนึงแท้แต่ว่า
นอนี่มันสิอ่อนนอซอดมันสิเป็น
เป็นหยังนอซอดบ่มีคนเอาเลยปะนี่
อยาก
นอซอดนอซอดล่ะยามนี้มันออกหลายอยู่แต่ว่ามัน มันก็ มันได้เอาใส่ได้ต้มดนเนาะแม่จันเนาะ
ต้มโดนหม้อนี่บางๆต้มก๋วยเตี๋ยวก็จืด
อืม ต้มแป๊บเดียวก็จืดมันเป็นบางๆตอนไปเอาโอ้มันสิได้กินอยู่บ่มันบางๆนึงซิเด้ ว่าเอามาแกงนี่แท้มันก็ได้หลายเนาะแม่จันเนาะ
อืม
<coughs>
ไปหาหน่อมาได้ตัวดวงมื้อหน้าพาตัวย่อยไปหาหน่อดวงโดยเฉพาะป่ะเนาะ
ตั้งใจไปก็ดีเลยเนาะแต่ว่ามันใช้ใช้เวลานี่
อันด้วงคือบ่มาทิ่มซะนี่นาง
ฮะ
เออ
ฮั่นละบ่ไปเอามาดูตุ้ย
ยามใดก็เอามาตลอดบ่กินมันจักเทื่อ
เออแม่นมื้อนั้นมันก็
เออนี่นี่นี่
ขายทิ่มอยู่หั่น
อืม บ่หาหน่อด้วงแล้วก็ได้เนาะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อน
อันนี้นี่จี้บักเพชรก็ได้นางอันแม่มื้อนั้นแม่สิเฮ็ดอันตำที่ตำเทียมจิ้มบักเพชรเสื้อบ่ทาได้เสียบ
โอเคได้เท่าเอามาเสิร์ฟแกงให้
มันอันนั้นเด้มันมันตาน้อยแล้วนะ
เอออันเดียวก็คักหมดน่ะอันนี้น่ะ
โอ้ซื้อซะเด้อแปดร้อยแปดสิบ
ซื้อซะเด้อทุกคนเด้อเอาอันนี้ไส้ใหญ่เด้อมันไส้น้อยเด้
ไซใหญ่โอ้บ่เอาขายดอกไซใหญ่นะ
อยากเนาะ
ยากโพดเอาขาย
ขายแต่ไส้เดียวเนาะ
ไซกลางในแต่บ่แม่นไซน้อยเด้หั่น
ไส้กลาง
อันมักเพชรบางอันเดอแม่ทิ่มลงเลยอันกระเทียมมันน่ะหน้าที่เขาสิอันจี้เป็นหัวเนาะอันนี้เขาจี้เป็นยีมเป็นยีมมันสุกไว
โดย
แม่จี้หั่นน่ะ
ดีไปเบิดเนาะ
ดีโพดนะ
ดี ตะกี้แม่เสียบแล้วก็ได้ควัดคุ้มไฟออกมา
เออ การันตีจากแม่จัน
ในการไซแท้ไซจริง
แท้
นี่ ป้านอด้วงบ่กี่ไร่นะแม่คันตั้งใจห้านะ
เออเอาเอาแกะมาปิ้งนี่
นี่
แกะละบ่ล่างก็ได้แม่จัน
อ้าว ตัวนี้มันมีมันมีอยู่นี่อันนึงบอกว่า อยู่กระต้าอันนึง ตัวนี้ออกแล้วตัวนี้
เอากระต้าลูกกระเท้าอยู่สิลูก
นี่ เอาละตัวเยอะ ฟอร์มอปิด
อือหือหอมละแกงนอก็ได้ หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว เดี๋ยวเอาเอาบ้องกันไหม
แม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวถืออย่างคือว่ามันนั่นตายก่อน
จัก
โอ้ยตัวบักใหญ่
แม่น
มันก็กินนอแท้ว่าเนาะ
เออกินนอนี่กินนอนี่หมดแล้วมันก็เป็นกว้าง
นี่ อื
จะเป็นตัวกว้างวะเนี่ย
มตัวด้วง เอาไปนั่นบ่
ฮะ อันเด้อ
ปิ้งให้เฮาเด้อว่าซั่นดิ นี่แม่จัน
ป้าตัวนี้
ตกง่ายๆทุกคนเออเฮ็ดคือแม่จันได้กินง่ายกว่าเว้ย
เอ้า มันนัดเดียวบัตรเมื่อไหร่ก่อน
เป็นตาแซ่บเว้ย มื้อหน้าตั้งใจไปหาแต่ตัวด้วงนี่เนาะอูเนาะ
นอกก็เอาเด้
อืมเก็บ
ใจ
เก็บนอพอดอันนั้นเก็บนอพอดอันนี้ยากอีกเห็นนอพอดบ่อยากบ่เอาพอดเป็นบ่คือเนาะ
อืม
เอาผู้พี่วะนาง
หมด มัน
อืม
มันอยู่กับต้าเว้ยใช่ไหมวะ
มันอาจจะหลุดออกไปได้ละ
มันรุดออกจากกระต้าบ่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปล่าง เออไปล่างลูกไปล่างเรามาเสิร์ฟ
นี่ทุกคน
ตัวย่อยกับตำมังหุ่ง ฝีมือการตำมังหุ่งตัวย่อยยังบ่เป็นซองรองไผ่เด้
แม่นแล้ว
กะปิตัวย่อย
กะปี้อยู่ถึงมันเลย
อืม
ปลาแหลกก่อนปลาแหลกก่อนเออน้ำตาลก่อน
ตำเผ็ดๆหน่อยนึงตัวน่ะ
ว่านี่เพิ่นกินบ่ได้เผ็ดเด้
นั่นน่ะ
มักเผ็ดๆว่ะต้น
เออมักมันรสชาติหนึ่งเนาะ
เผ็ดๆหน่อยนึงว่ะ
เผ็ดหน่อยนึง
ว่านี่คือเฮ็ดเด็กน้อยกิน
เผ็ดแต่น้อยนึงพอแล้วใช่ไหม
งามมากมึงเนาะ
มันจะเผ็ดโพดบ่นี่
พอกินบ่ได้เด้
พออะไรพอนอกคิด
ใส่กะปิ
อืม
ดีแต่ว่า
เอาเครื่องใส่เราจะใส่เครื่องหน่อยเราบ่แซ่บแล้ว
ทาตัว ทาตัวย่อยตำบักหุ่งแล้วก่อน ก็กินข้าวกันเนาะเดี๋ยวสิใส่เบิ่งเบิ่งแกงนอน้องอู้ก่อน
นั่นแล้ว
โอ้ย ก่อนจะได้กินข้าวเนาะ แม่จันอยู่เฮือนก็บ่แม่นเรื่องขี้ๆได้นี่เนาะ
โอ้เมื่อยเลยเออแม่เฮ็ดเวียกนำเฮือนนำซานซั่วสิได้เฮ็ดกินแล้วไปหาพ่อแม่ก็เมื่อยละ
เนาะ
แล้วคือไปเฮ็ดหัวเฮ็ดอันนั้นเทื่อมือไปเฮ็ดสวนไปสวนยางแฮงบ่เว้า
แม่เอาไปเอาไปงอมาอยู่ สิ่งก่อน อืม ตัดแป้งนัวนี่แซ่บเลยนี่ ผักเน่าอยู่ส่วนตัวย่อยไอ้ฟ้าแกงนอตลอดมันบ่มีสิทธิ์ใหญ่เลย ไอ้ฟ้าแกงนอแซ่บแซ่บเด้
แกงทุกมื้อเฮ็ดอันใดก็ย่าเฮ็ดทุกมื้อแฮ่งแซ่บ
หู้เลยเนาะหู้แล้วมันเนาะ
ฮูกะ ตัวนั้นบ่เข้าลุงมีมีตัวนึงหันเข้าอยู่บ่อนนั้นตาดำ
อืม
อ้าวบ่เข้าก็บ่เข้าให้เขาว่า
เอออยู่ตาดำพู้นน่ะ
ใส่อัน ใส่ผักเน่าไปแบบนี้แล้วเพิ่มรสชาติแท้ๆเลยแกงนอนี่ อืม แซ่บละ อืม ถ้ากินข้าวแบบนี้นะ
ดูผักนาวสุกก่อนนะลูกเด้อมันจะขมเด้อ
อืมต้มมันสุกก่อน
มาเด้อทุกคนเด้ออาหารเฮามื้อนี้ป้าที่เราปิ้งซีนตำบักหุ่งแกงนอทุกคนเด้อ
แซ่บบ่
อืมหอมตัวๆทุกคนกินมากัน น้ำลายไหลมาแล้วทุกคน หิวเว้ย หิวข้าวแห้งตอนนี้นี่ กินมาแห้งคักทุกคนเด้ จวกเลยนี่ อืม
แซ่บแฮง
เอาบวงใส่เด้ออุคำเด้อจะบริยางกลับมาอีกเทื่อนึง
แม่น
คักเลยนี่คักสุดนี่
แซ่บมาก
เต็มที่เต็มที่ทุกคนใครอยากกินละมานำมาทุกคนเลย คัก เพิ่งตำบักหุ่ง
มาแซ่บเนาะ
อืม โอเคไปไปกิน
อ้าวพอดีสองถ้วยเลย
ใส่เลยใส่เลยใส่เบิดเลย เบิดแล้วก็เบิดไป
ตักสองถ้วยบ่ลูก
อืม ปาดเมนู น่าแซ่บบ่ตัวย่อย
คักสุดนี่โอ้ขอสุดแกงนอ
คักสุดเนาะ
ตุ้ยไปนะไปเอาตุ้ย
ด้วยแกงนอน่ะแซ่บแฮงมื้อนี้
แกงนอตำบักหุ่งปิ้งซีน
โอ้ลองแกงนอเนี่ย
พ่อขายเครื่องเลยพ่อ
มะละกอเฮ้ยบอกน้อยนั่นน่ะ
โอ้ ไม่จัดใส่เกลือแล้วคักเลยจัดจ้านดี
แม่จันใส่เกลือวะ
อืม รสนี่แหละโอ้ความพอดีแซ่บนะ
จางน้อยนึง
จางไม่ได้มั้ยบ่
ถ้าจางหลายมันกับโบจัดจ้านมาเลย
ข้าวไอ้เติ้ง
ไอ้สดน้ำพอดีครับ
วันนี้พากันไปสวนยางมา หิวข้าว นี่ อาหารบ้านเฮา
คักแค่ตำไปสินะตำมันนี่แม่
ครับบ่
อืม
ยับให้คือนะ
ตำคือวานนี่คำนิดมันอันตรายโคตร
อันตรายโพดว่ะ
อืม
บ่เฮ็ดเฮ็ดเมื่อวานนี้ยามันผิด
ยานกระพูดเนาะ
อืมวิวซาบเลยมันคัก
เอาไปแม่ แต่เจ็บเคี้ยวกันนะเนาะ
ให้เขาจงนะ ให้อู้กันเขาจงแต่เนาะ
หลังคันเลย
ชอบกินบ่
ยัก
โอ้ยแซ่บคักเลย
อืมครับ
โอ้กองอยู่ถึงบ่ แม่เบิ่งนะกองอยู่ถึง
ตัวหมกใบปิ้งอ่ะ
ปิ้งแล้วไปเอาแม่
สุดว่า
บ่ฮู้ว่าสุกบ่สุก
จังว่า
ตำที่มันเครือข่ายแซ่บเนาะ
ตำซิมันเอิ้งนี่ตั้งแซ่บไปตำบักหุ่ง
สั้นเขา
พวกคนเหือนแตก แม่เขาแตก
แม่น
คุกอยู่เหือนมันแตก
ซื้อมา
อ่านเบิ่งเอา ได้ยินเสียงแป้งเอาเบิ่งเอา ย่างไอ้เบิ่ง ดังเพิ่นแตกแมวเงา เป็นไงกินเบิ่งไงทุกคนไงแล้วคุกตุ้มมาทุกสมัน
ตำแล้วบ่ล้างเหรอ
ฮะบ่นะ เขาบวมนี่นะ มันรวบไปเนี่ยโรงเรียนเขาเลยนะ
วะ เดี๋ยวนี้บัวนี่คือกันเลย มีทีขึ้นต่ำเลยมันไปที่ไหน
สิ่งที่เจ้ามากกันแน่นอน กินทุกคาบเขา
มันอยู่พี่หลักกันแล้วตัว
อืมแม่กินบ่ได้อะ
เขามาคบมักเขานะเป็นน้องเนี่ย
อืมมาแม่ก็กินของเราข้าวไป หน้าคำอยู่แต่จะกิน
เขากินง่ายกินคือแม่นะมักกินแต่งกินคือแม่นะเออเก็บผักเก็บเนื้อมักกินเนาะ
สู่หลักฐานทำไรที่นี่เขานั่นก็โทรมาอีกว่าเรื่อง
อ่ะใช่
ดิน
อ่ะทุกคนกินข้าวแล้วแล้วเนาะมื้อนี้กะ ไปเฮ็ดเวียกมาตั้งแต่เช้าๆพุ่นหาก็ได้กินข้าวมื้อนี้น้องอูชิมาตอบคำถามที่หลายคนแบบคอมเมนต์มาเนาะก็บ่มีหลายคนดอกมีผู้หนึ่งที่คอมเมนต์มาตลอดคอมเมนต์มาว่าแบบ เออ ถ้าจัดงานดองอยู่เฮือนน้องอู้นี่นะแบบมันเป็นป่ามันมันเปื้อนแนวนั้นแนวนี้แบบผู้ใดสิมางานดอง เบิ่งเดินสิเฮ็ดดองนี่ก็บักเปื้อนๆ อันดองหั้นน่ะมันยังอีกสองสามเดือนพุ้น แล้วหญ้านี่นะหญ้าหม้องนี้นี่นะบ่แม่นว่าสิบ่ตัดบ่แม่นว่าสิบ่แปลง ก็คือสิตัดสิแปลงแล้วบ่ได้สิไปจัดงานอยู่ในข้างในหั้นอยู่ในในหั้นน่ะบ่ได้ไปจัดงานก็คือจัดงานเดินอยู่นอกนี้เฮาสิมีอ่าเต้นมีผ้าซากมีแม่หยังมาตบมาแต่ง อันนี้ก็คือสิม้างออกแล้วก็ อันอนามัยทำความสะอาดแม่นหยังทางในหั้นบ่มีไผสิเข้าไปเฮ็ดงานในหั้นดอกทุกคน มันบ่ได้เซอร์ซิดีเลยเดะหั้นน่ะมันก็เปื้อนคือทุกคนว่าหั้นแหละไผสิเข้าไปเฮ็ดงานในหั้นข้างในหั้นก็คือบ่เฮ็ด แต่ว่าเอาเครื่องเอาของไปวางไว้หั้นน่ะเอาวางไว้ซื่อๆแต่ว่าส่วนจัดงานหั้นน่ะโดนตอกดนตรีอันเดอน่าจะอยู่ทางนั้นรำวงอยู่ทางนั้น ส่วนอันนี้ก็รับแขกเนาะเดินนี้เนาะเดินนี้มันกว้างอยู่เพราะว่าเดินนี้นี่เคยจัดงานอ่ะ แต่งเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วซั่วฮอดเดือนหนึ่งเดือนสองหั้นน่ะ อันเดอเราก็ต้องได้ จัดการละเอียดหมดทุกอย่างแล้วเนาะกะถามว่าคือบ่จัดอยู่เวียงจันทน์ก็คือที่ฮู้เนาะธรรมดาแล้วงานแต่งดองของคนลาวเราน่ะจะจัดที่บ้านเจ้าสาว และอีกอย่างเหตุผลที่จัดอยู่ Oulongxan ก็คือญาติพี่น้องอู้ส่วนหลายหั้นน่ะอยู่ Oulongxan พี้แล้วก็คนไทบ้านไทเมืองเขาก็เป็นคนบ้านนอกเขาไปเวียงจันทน์อะไรก็ มันยุ่งมันยากแด่และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ตั้งแต่เฮือนอู้นี่นะเฮือนหลังนี้นี่นะบ่เคยมีงานมงคลแล้วก็บ่เคยเฮ็ดขวัญบ่เคยหยังจักเทื่อก็เลยว่าเอ้ยแบบ แม่ก็มีลูกสาวคนเดียวแล้วปกติคนลาวเราเวลาเฮ็ดดอง ลูกสาวจะเฮ็ดอยู่เฮือนเนาะส่วนลูกชายคือสิไปเฮ็ดอยู่เฮือนเจ้าสาวเนาะฉะนั้นแล้วก็เลยแบบว่าเอออยากเฮ็ดงานให้มันเป็นสิริมงคลใส่เฮือนแด่เด้อสิหั้นนะเนาะก็ <laughs> เห็นใจแด่บ่แม่นว่าสิมาคอมเมนต์แบบ เออตลอดตลอดแบบหลายคอมเมนต์แฮงแบบคนผู้เก่าแหละคอมเมนต์ตลอดเนาะคันถ้าแบบเอื้อยหรือว่าอ้ายแบบ ที่มาเห็นคลิปนี้ที่อันคอมเมนต์นั่นก็แบบเห็นใจอู้แด่เนาะบ่แม่นว่าสิคอมเมนต์แบบนั้นเนาะแล้วก็อันนี้ก็คืออัน อันนี้เราก็ต้องได้ถางได้ม้างได้แปลงได้อันเดอร์เมิดแหละ แต่ว่าตอนนี้หั้นมันเป็นหน้าฝน และอีกอย่างก่อนสิฮอดงานหั้นยังอีกสามเดือนพุ้น แล้วทีนี้น่ะเฮาตอนนี้หั้นน่ะอนามัยไปหรือว่าแกไปมันก็หญ้ามันก็รกขึ้นคือเก่า ฉะนั้นแล้วต้องให้แบบ เพิ่นยังสิเอางัวเข้ามากินหญ้าอันนี้ให้มันเกลี้ยงอยู่เดะแล้วบัดนั้นเราก็จั่งค่อยแปลงแล้วก็จั่งค่อยทำความสะอาด เฮ็ดทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นว่าเออแบบเราสิบ่เฮ็ดนู่นนั่นนี่ เฮ็ดแต่ว่ามันยังบ่ฮอดเวลา แล้วเพิ่นว่าเราสิเข้าไปเฮ็ดในหั้นมันเปื้อนน่ะบ่ได้เข้าไปเฮ็ดอยู่ในหั้นเด้ออยู่ในหั้นก็คือบ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าอันนั้นหั้นมันบ่ได้ดีได้หลังคาหั้นน่ะมันมีไม้ตกลงมาแล้ว ฉะนั้นแล้วหลังคาตัวนั้นมันบ่ได้ดีบ่ได้จัดอยู่หั้นเนาะก็คือพวกเราสิจัดอยู่ทางนอกนี่เนาะก็เฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดตามฮีตตามคองเฮ็ดแบบบ้านๆหั้นแหละบ่ได้เฮ็ดหรูเฮ็ดหราแม่นหยังดอกทุกคนเฮ็ดให้มันแล้วฮีตแล้วคองเป็นฮีตเป็นคองเนาะ นี่ นี่เนาะทุกคนเนาะพาไปเบิ่งสถานที่นั้นมาแล้วแล้วก็เพิ่นก็มาคอมเมนต์อีกว่าเออดองหั้นบ่ต้องเฮ็ดใหญ่เกินโตอันดองหั้นน่ะเฮ็ดเฮ็ดตามฮีตตามคองซื่อๆแล้วก็ อัน คันว่าสิอันนั้นก็มีพี่น้องทางฝ่ายโต้ยเนาะพี่น้องพี่น้องทางฝ่ายอู้แล้วก็พี่น้องทางกับคนอยู่ในหมู่บ้านเนาะแล้วก็คนอยู่ในเมืองที่เรารู้จักเนาะก็เชิญมาก็มีประมาณเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะก็เฮ็ดเฮ็ดตามฮีตตามคองแบบว่าอ่ามีเฮ็ด เลี้ยงเอางัวเนาะมีงัวมีหมูแล้วก็เฮ็ดอาหารพื้นบ้านตามพื้นบ้านแหละทุกคนในมื้องานก็ อ่าตอนนี้มันมันก็ยังเหลือเวลาอยู่หลายเดือนอยู่เนาะตามฮอดฮอดมื้องานหั้นก็จะเชิญแต่คนที่เรารู้จักแบบสนิทสนิทหั้นแหละมาแบบผู้ใดที่เราแบบว่าเออบ่บ่ได้สนิทเพิ่นหรือว่าเพิ่นอยู่ไกลอันเดอเราก็อาจจะบ่ได้อ่าเชิญหรือว่าจั่งใดเนาะหรือว่าก็แล้วแต่ว่าคันถ้าว่าผู้ใดแบบมาเราก็ยินดีต้อนรับเนาะทุกคนเนาะก็งานแต่งหั้นพวกเราบ่ได้ไปเฮ็ดข้างในอันโกดังหั้นเด้อข้างในโกดังก็คือมันเปื้อนเนาะบ่มีไผไปเฮ็ดอยู่แน่นอน แล้วต้องเฮ็ดอยู่เดินอยู่ทางหน้าพี่มันจะมีเต็นท์แล้วเราก็สิไปซื้ออ่าบ่แม่นไปซื้อไปเช่าเนาะไปเช่าภาษาเขาเอิ้นว่าอิหยังวะอันพวกที่เขาเอิ้น organize ว่าเออแบบมามาจัดให้หั้นนะแต่บอกเพิ่นบอกว่าน่าจะเฮ็ดอยู่ร้านอาหารน่าจะสะดวกกว่าเฮ็ดอยู่เรือนอยู่ซานแบบมันแบบว่ายังเปื้อนเราต้องได้แบบล้างถ้วยล้างบ่วงจั่งซี้น่ะคืออยู่ Oulongxan หั้นน่ะอัน มันยังบ่ทันมีอันแบบว่าบ่อนรับเฮ็ดของกินมันมีอยู่แต่ว่า อันบ้านน้องอู่หั้นแบบว่าความหมายว่าอยู่หมู่บ้านในหมู่บ้านนี่ก็คือเวลามีงานต้องเชิญคนในหมู่บ้านหั้นน่ะต้องเชิญเขามาช่วยเวียกช่วยงานคันถ้าว่าฮอดมื้อนั้นเราบ่เชิญเขามาหั้นน่ะก็บ่ได้เดะทุกคนต้องเชิญสมมุติว่าเราสิบอกเขาไปช่วยเวียกเราก็ต้องบอกเขาไปช่วยมาช่วยเวียกนู่นนั่นนี่ก็คือแต่งอยู่แต่งกินแม่นหยังก็คือแบบฟรีหมดเด้อทุกคนเด้องานแต่งน้องอู่บ่บ่ได้จ้างจักกีบเนาะเพราะว่าเราให้ เพราะว่าเฮาให้อันคนในหมู่บ้านนั้นมาช่วยกันเฮ็ดของอยู่ของกินเนาะบ่ได้เสียเงินเสียคำจักกีบมีแต่เฮาลงทุนซื้อของอยู่ของกินมาแต่งในงานหั้นเนาะกะอู้กับตุ้ยก็ลมกันว่าเออแบบญาติทางฝ่ายอู้ก็หลายญาติทางฝ่ายตุ้ยก็หลายคันถ้าแต่งงานแล้วบ่เชิญหั้นน่ะมันก็บ่คือทุกคนเพราะว่าฮีตคองแต่ละท้องถิ่นฮีตคองแต่ละหมู่บ้านมันก็ต่างกันเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นแล้วเวลามีงานดองหรือว่ามีงานอันเดเซียนะก็คือต้องแบบถ้าว่าบ่เชิญนะเพิ่นก็สิเครียดให้อันเดเซียนะเฮาก็ต้องจำเป็นต้องได้เชิญเพราะว่ามันเป็นญาติพี่น้องกันสินะเวลาเพิ่นมีงานอยู่บ้านเพิ่นเฮาก็ยังได้ไปเนาะก็คือแบบสมมุติคือแม่จันนี่เนาะมีไอ้น้องประมาณเจ็ดคนเนาะก็คือไอ้น้องเจ็ดคนของแม่จันน่ะคือจะมางานแต่งน้องอูหมดทุกคนเลยคือบ่มีไผว่าสิบ่มาเลยทุกคนต้องมาหมดเพราะว่าคืออ่าอ้ายเอ้ยน้องของแม่ที่อยู่รักษากันตอนนั้นมีงานดองน้องสาวอยู่รักษาเนาะทุกคนก็ต้องไปงานดองหั้นเส้นเดียวกันทุกคนฉะนั้นแล้วก็คือเวลาฉะนั้นแล้วเวลาจัดงานมันก็เลยจำเป็นที่ต้องแบบว่ามีของอยู่ของกินอ้าวหลายหน่อยนึงเพราะว่านอกจากแขกในงานแล้วญาติพี่น้องเฮาหั้นน่ะก็หลายอีกทุกคนฉะนั้นแล้วมันก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดให้พออยู่พอกินเนาะเพราะฉะนั้นกับอู้กับเต้ยก็ลมกันว่าแบบจัดงานแต่งนี่ก็คือบ่ได้เสียดายเงินบ่ได้อีหยังเลยก็คือแบบจัดเท่าที่อู้แบบอ่าตามงบหั้นแหละตามงบที่เฮามีจัดเท่าหั้นแล้วก็พอแล้วก็ให้แขกให้ทางแขกแล้วก็ให้ทางญาติพี่น้องหั้นได้กินอยู่อ่าได้อิ่มได้เต็มอะไรทุกคนตามนั้นเลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้อู้กับตัวเด้อในการให้คลิปต่อไปตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่แหละ <laughs> ก็คือช่วยกันให้ทุกอย่างเลยเนาะงานแต่งนี่ก็คือเป็นงานแต่งที่อู้กับตัวออกเงินช่วยกันเฮ็ดงานดองเนาะกะเออแต่ว่าเสื้อค่าสินสอดเป็นหยังก็คือเป็นตัวเป็นคนรับเมิดแต่ว่าส่วนงานแต่งงานก็เป็นอู้กับตัวออกช่วยกันสองคนเนาะช่วยกันกะเฮ็ดหยังอู้กับตุ้ยก็ซื้อช่วยช่วยกันเมื่อหั้นแหละออกออกครึ่งครึ่งต่อครึ่งหมดแบบนี้หมดเลยเนาะกะถ้าเบิ่งเนาะเมื่องานแต่งอู้สิเป็นแนวใดเนาะก็ยังหลายเดือนอยู่แต่ก็บ่ต้องให้คาดหวังว่างานแต่งอู้สิออกมาหรูมาหราไม่หยังเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเฮ็ดแบบบ้านๆแต่งหน้าก็แต่งแบบอันบ้านๆแบบลาวๆเฮาหั้นแหละบ่ได้อีมีอีหยังแบบสุดลาตอกลาตีไม่หยังดอกเพราะว่าคันถ้าเฮาเซาสุดลาตอกลาตีไม่หยังมาอีกมันก็จะหมดงบประมาณไปหลายเนาะฉะนั้นอู้กับตุ้ยก็ลงกันว่าเออใส่ชุดเดียวมืออันใส่ชุดเดียวแล้วก็พอสิหั้นนะแบบชุดงานเช้างานแลงธรรมดานี่แล้วก็พอเนาะบ่มีชุดลาตอกลาตีไม่หยังดอกเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบเป็นฮีตเป็นคองแบบอู้ก็แบบว่าเออสมมุติว่าสิแต่งงานจักเทื่อหนึ่งก็อยากเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่แบบว่าได้มาแต่งอยู่เรือนอยู่ซานอันเดอคักแน่สิหั้นนะประมาณนี้เนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้คำติชมเนาะก็อันนี้เราก็เอามาอธิบายให้ฟังมาอธิบายให้ฟังเพื่อแบบบางคนบ่เข้าใจเนาะว่าเออเราสิไปเฮ็ดแต่งงานทางใดให้มันเป็นเปื้อนมันเป็นป้ามาอันเดออันเดอสิเนาะแต่เฮายังสิอนามัยนำทำความสะอาดมีหยังหลายๆอย่างอยู่เด้อ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อทุกคนช่วงนี้อูก็สิอยู่บ้านก่อนเนาะเพราะว่ายังมีเวียกที่อยู่ Oulongxan ก่อนแล้วบัดนั้นจะค่อยสิเดินทางไปรับใบประกาศน้องชายแล้วก็ let's go ออกคลิปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย